ORANGE Channel 안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ มาชมใบไม้เปลี่ยนสีต้นทำพุงนามูที่บนภูเขาค่ะ บนภูเขาสวยงามค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอนุสรณ์สถานที่ไว้อาลัยสำหรับ ผู้วายชน ช่วงที่มีสงครามนะคะ อยู่ด้านบนเลย แต่ว่าตอนนี้เขาก็ให้เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่ให้เรามาพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ แต่ก็ ต้องรักษาความสงบนิดนึง ห้ามพูดเสียงดัง ห้ามแบบเอะอะโวยวายนะคะ ไว้อาลัยแก่ผู้วายชนเนาะด้านบนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามค่ะ ไปกันเลย ไปค่ะ แม่จะพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ให้ดูบรรยากาศบนภูเขา แล้วก็มีใบไม้เปลี่ยนสี มีสถานที่สักการะอยู่ด้านล่าง ไปเลยค่ะ ไปชมกันต่อ ต้นไม้ต้นนี้เขาเรียกว่า ต้นทามพุงนาหมูค่ะทุกคน สีก็จะเป็นออกสีแดงวายนะคะ สีแดงแบบ เหมือนเขาเรียกว่าสีแดงวายเนาะใช่ไหมเอ่ย สีแดงวายนะคะ คือสวยงามมากนะคะ ดูไปตรงไหนก็จะเป็นสีแบบนี้หมดเลย ก่อนที่เขาจะแบบแดงอร่ามก็จะกลายเป็นเขียวๆส้มๆแบบนี้ก่อนนะทุกคนค่ะ เนาะแล้ว ก็จะเป็นสีแดง อร่ามเลย